เราจะต้องไปสู่ความรู้เรื่องการนมัสการ ไม่ใช่การนมัสการแบบที่เราเคยรู้จักในช่วงอายุสามสิบปียี่สิบปีร้อยปี ไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกนะครับที่จะเข้าใจการนมัสการพระเจ้าจากสิ่งที่เขามีชีวิตอยู่ จริงไหม ท่านอาจจะเป็นคริสเตียนห้าสิบปีแปดสิบปีก็ตามแต่ท่านรู้จักการนมัสการพระเจ้าตลอดแค่แปดสิบปีนะครับเราไม่รู้จักการนมัสการพระเจ้าที่แท้จริงที่อยู่ในสวรรค์จริงๆ ขอพระเจ้าพระวิญญาณนำเราไปนะครับ ในโฮเชยาบทที่สี่ข้อหกบอกว่า ประชากรของเราคืออิสราเอลนั้นถูกทำลายเพราะขาดความรู้ เพราะเจ้าเองปฏิเสธความรู้ เราก็ปฏิเสธเจ้าไม่ให้เป็นปุโรหิตของเรา เพราะเจ้าลืมธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของเจ้าเราเองก็จะลืมพงศ์พันธุ์ของเจ้าด้วยนะครับ ดังนั้นจุดที่ทำให้ชนชาติอิสราเอลนั้นเสื่อมลงตกต่ำลงและพินาศ คือการเลยครับ ขาดความรู้ จากพระเจ้านั่นเอง ความพินาศของอิสราเอลการทำบาปการหลงไปการไปสู่อะไรการนมัสการรูปเคารพต่างๆเพราะอะไรเพราะเขาขาดความรู้ถึงพระเจ้า นั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ทำให้ความเสื่อมลงไปเหนือชนชาติอิสราเอลและความวิบัติจนถึงทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นการรู้จักพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญมาก เมื่อเราไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้ ในนี้บอกเราก็ปฏิเสธปุโรหิตของเขา ปุโรหิตของอิสราเอลก็คืออะไรครับผู้นำการนมัสการ ด้านฝ่ายวิญญาณของชนชาติอิสราเอลนั่นเอง พระเจ้าไม่ยอมรับนะครับการนมัสการของอิสราเอล เพราะว่าคนเหล่านั้นขาดความรู้ ถึงพระเจ้า เขาไม่รู้ว่าพระเจ้านั้น แสวงหาและควรจะนมัสการอย่างไร วันนี้สิ่งที่เสื่อม ในโลกนะครับในชีวิตของพวกเราก็แล้วแต่ เกิดจากการที่เราขาดความรู้จักพระเจ้า ท่านจึงดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้องต่อพระองค์ ท่านจึงดำเนินชีวิตที่ดูหมิ่นพระเจ้าบ้างดำเนินชีวิตที่อะไรครับนมัสการสิ่งที่ผิดบ้าง โฮเชยาบทที่สิบสองข้อหนึ่งนะครับ มีความชั่วในกิเลอาดจริงเขาทั้งหลายเป็นอนิจจังภาษาไทยนะครับ จริงๆแล้วคือเขาทั้งหลายเลยครับไร้ค่า เพราะเขาไปนมัสการรูปเคารพเขาเอาวัวผู้มาถวายบูชาในกินการ เออแท่นบูชาของเขาก็จะเหมือนกองหินอยู่บนรอยไถในท้องนา โฮเชยาเดียวกันนะครับบอกว่า อิสราเอลกิเลอาดที่เป็นอาณาจักรเหนือนั้น กลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่า worthless หมายถึงว่าไม่มีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะอะไรเพราะเขานมัสการพระเจ้าผิดเขาไปนมัสการนะครับรูปเคารพแทนพระเจ้า ความมีค่าของอิสราเอลนั้นขึ้นอยู่กับการที่เขารู้จักพระเจ้าและนมัสการพระเจ้า เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่ได้นมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องคุณค่าในชีวิตในชนชาติอิสราเอลก็ไร้ค่าและเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆ พี่น้องครับพระเจ้าสร้างสรรพสิ่งทุกอย่าง คุณค่าของดอกไม้ดอกหนึ่งคือการนมัสการพระเจ้า ผมเชื่อว่าวันนี้ดอกไม้แต่ละดอกนั้นทำหน้าที่ของเขาที่พระเจ้าสร้างอย่างดีที่สุดนะครับคือนมัสการพระเจ้าอยู่ แต่สำหรับมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างเรา เรานั้นทำหน้าที่ของเราคือการนมัสการพระเจ้าในชีวิตของท่าน อย่างดีที่สุดไหม ถ้าเราขาดความรู้นะครับเรานมัสการพระเจ้าผิด วันนี้คริสตจักรส่วนใหญ่ขาดความรู้เรื่องการนมัสการพระเจ้า เราคิดว่าการนมัสการพระเจ้าก็คือการร้องเพลงสรรเสริญเอานักดนตรีเอาเครื่องดนตรีมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ยี่สิบสามสิบ นาที เป็นพิธีการหลังจากนั้นอะไรครับก็นักเทศขึ้นมาเทศนะครับเทศนาไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้วแต่ เรากำลังอะไรครับเราไม่เข้าใจเรื่องการนมัสการพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ สำคัญและยิ่งใหญ่แค่ไหน ขอพระเจ้าเปิดตาใจนะครับ อิสราเอลเสื่อมเพราะนมัสการผิด ไปนมัสการสิ่งอื่นมากกว่าพระเจ้า ดังนั้นโฮเชยาบทที่สี่ข้อเก้าถึงสิบ อิสราเอลในพันธสัญญาเดิมพระเจ้าบอกว่าปุโรหิตก็คือผู้นำฝ่ายวิญญาณที่นำการนมัสการเป็นอย่างไรประชาชนเป็นอย่างนั้นล่ะ นั้นปุโรหิตของอิสราเอลนั้นไม่รู้จักพระเจ้านมัสการพระเจ้าอย่างไม่ถูกต้องไม่สมควรและผิดเขาก็เลยครับนำชนชาติอิสราเอลหลงเจิ่นไปด้วย พี่น้องเห็นไหมครับว่าเพราะอิสราเอลนั้นเขาไม่รู้หรอก เขาจะรู้ก็คืออะไรหน้าที่ปุโรหิตที่จะเข้าไปนมัสการพระเจ้า เมื่อนมัสการพระเจ้าผิด เขาก็นำชนชาติอิสราเอลนมัสการพระเจ้าที่ไม่ถูกต้อง ความเสื่อม ความล่มสลายก็เกิดขึ้นกับอะไรชนชาติอิสราเอล วันนี้ชีวิตของเราเอง อาจจะ ถดถอยอาจจะเผชิญกับปัญหาอาจจะเผชิญกับสิ่งที่มันยุ่งยากและขาดพระพรขาดสิ่งดีมากมายเราต้องกลับมาคิดนะครับว่าเรานมัสการพระเจ้าที่เรารู้จักถูกต้องไหม